คุณผู้ชมที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่ากลับภูมิลำเนาช่วงสงกรานต์จองตั๋วเครื่องบินกันแล้วหรือยังครับถ้ายังไม่ได้จองอยากให้ติดตามวันนี้นะครับผมไม่ได้มาขายตั๋วเครื่องบิน
ค่ะ
แต่จะมาบอกว่ากระทรวงคมนาคมเขากำลังจะประชุมกันนะครับคุณผู้ชมเพื่อวางแนวทางลดราคาตั๋วเครื่องบินในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวเมืองรองกันมากขึ้นนะครับรวมทั้งที่จังหวัดตรังด้วยก็ตอนนี้มีการเล็งพัฒนาศักยภาพของสนามบินนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงบินไปลงที่ตรังแล้วสามารถไปเที่ยวจังหวัดใกล้เคียงได้ครับ หลังการเดินทางลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดตรังครับนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่าวันนี้ครับวันจันทร์ที่ 10 มีนาคมจะมีการประชุมคณะกรรมการกำกับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.และเตรียมหารือถึงแนวทางการลดราคาตั๋วเครื่องบินให้กับประชาชนที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้โดยหวังลดราคาตั๋วได้ประมาณ30%เพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวลงมาเที่ยวเมืองรองกันมากขึ้นรวมทั้งจังหวัดตรังก็เช่นเดียวกันนะครับที่จะสามารถเชื่อมโยงไปยังจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงได้อย่างเช่นพัทลุงสตูลและบางอำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยครับ
สายการบินเพิ่มขึ้น นั่นคือความต้องการที่ผู้บริโภคสามารถเลือกสายการบินเหล่านั้น เมื่อมีการแข่งขันกันมากขึ้น ราคาก็จะถูกลง ซึ่งเรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญที่กระทรวงคมนาคม ที่จะมีการเร่งรัดให้สายการบินเหล่านั้นนะคะ จัดหาเครื่องบินมาเพิ่มให้กับแต่ละสนามบินที่มีความต้องการ แล้วเพื่อปริมาณนักท่องเที่ยวมาขึ้น ซึ่งสนามบินตรังเนี่ยไม่เพียงแค่ประชาชนตรังที่ใช้พัทลุงก็ใช้ บางส่วนนครศรีธรรมราชบางอำเภอก็มาใช้ที่นี่ เรามองเห็นศักยภาพจังหวัดคลัสเตอร์ว่าจะมาใช้บริการ ถ้ามีความพร้อมในเรื่องของอาคารสถานที่สายการบิน มีรถมินิบัส มีรถ บัสเข้าสู่ ตัวเมือง แล้วก็เชื่อมต่อในจังหวัดใกล้เคียงนะคะ นั่นก็คือจะมี การบริการจะมีแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่ตรัง แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงมากขึ้น
คุณผู้ชมยังจำกันได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้ในช่วงปีใหม่ 2568 เนี่ยมีการร่วมมือกันจาก
อืม
7 สายการบินในการลดราคาตั๋วเครื่องบินทั้งหมด 70,000 ที่นั่งส่วนกรณีที่หลายคนบ่นว่าตั๋วแพงนางมณพรบอกว่าจริงๆก็เป็นเรื่องของกฎระเบียบของทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยซึ่งก็จะมีเพดานของการกำหนดราคาตั๋วเครื่องบินเอาไว้อยู่นะครับว่าจะต้องไม่เกินเท่าไหร่ในระยะการบินกี่กิโลเมตรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งจริงๆเครื่องบิน1ลำถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องบินขนาดกลางนะครับที่ให้บริการในประเทศก็ประมาณ 180-200 ต้นๆนะครับที่นั่งปกติก็จะมีการขายตั๋วทั้งถูกและแพงซึ่งในประเทศไทยก็จะมี2ซีซั่นครับอย่างแรกสงกรานต์แล้วก็เทศกาลปีใหม่ที่คนจะกลับบ้านค่อนข้างมากตั๋วก็จะแพงขึ้นก็เป็นเหตุให้สายการบินเปิดให้มีการจองตั๋วล่วงหน้า1ปีผู้โดยสารก็สามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้ก็จะได้ตั๋วราคาถูกลงมาหน่อยถ้ามีการวางแผนล่วงหน้าในการเดินทางก็จะสามารถจองในราคาถูกได้อยู่แล้วนะครับ โดยขณะนี้สายการบินก็จะมีช่องทางในการขายตั๋วผ่านทั้งช่องทางของตัวเอง แล้วก็ผ่านทางเอเจนซี่ซึ่งก็จะได้ตั๋วราคาถูกเพื่อไปขายต่อ ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับแต่ก็ทางคุณมณพรเองยืนยันบอกว่าทุกวันนี้ทางเลือกก็เพิ่มมากขึ้นแต่ก็จะพยายามควบคุมราคาไม่ให้สูงเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะมีการขอให้ทางการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ยลดเพดานราคาตั๋วเครื่องบินลงเพราะว่าทุกครั้งที่เรานำเสนอข่าวเรื่องของการขายตั๋วเครื่องบินแล้วก็มักจะมีคนที่บางคนมองว่าอาจจะแพงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีกรณีที่ผิดกฎหมายเลยเพราะว่า
ครับ ใช่
ยังอยู่ในเพดานราคาที่กำหนดเอาไว้
ค่ะ
ไม่ได้เกินเพดานราคาที่ระบุเอาไว้แต่ว่าอย่างช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้ก็อีกสักประมาณ1เดือนได้เนาะ
ครับ
อืม
หลายคนบอกว่าจองมาล่วงหน้าแล้วแต่หลายคนที่บอกว่ายังไม่ได้จองล่วงหน้าถ้าไปดูราคาวันนี้ก็อาจจะเริ่ม ตกใจ
เออ
เพราะว่าหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญไปกลับไม่ต่ำกว่า 5,000 แล้วหรือ
เออ
อา
แม้แต่นครพนมนครพนมนี่พื้นที่ของคุณมณพรเลย
ครับ
ค่ะ
บ้านเกิดคุณมณพรด้วยนะครับล่าสุด
<chuckles>
6,000 กว่าบาทแล้ว
โอ
เออ
นะครับไป้กลับในช่วงสงกรานต์ก็อาจจะเป็นเสียงสะท้อนอีกในมุมหนึ่งของคนที่เดินทางแล้วก็มองว่าช่วงเทศกาลเนี่ยตั๋วเครื่องบินมันแพงเหลือเกินนะครับ
คุณผู้ชมว่ายังไงเพราะว่านครพนมเองนี่ถือว่าเป็นเมืองรองนะคุณภัทรชัยคุณวางแผนกลับบ้านในช่วงสงกรานต์หรือยังดิฉันตรวจสอบราคาตั๋วเครื่องบินถ้าเราจะกลับพิษณุโลกเนี่ย
ครับ อืม
ไปกลับนะคุณผู้ชมตอนนี้ที่พิษณุโลกขาไปเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ากลับสักวันที่ 12 2,500
ครับ โอ้ย
เออ
ขาเดียวนะแต่ถ้าเกิดจะกลับเข้ามาทำงานนะคุณภัทรชัยสักประมาณวันที่15เนี่ย
ครับ
เออกำลังดี3 วัน
คุณจ่าย 2,900
โอ้
โอ้
ไปกลับก็คือ 6,000 น่ะเกือบ 6,000 น่ะคุณผู้ชม
6,000 น่ะ โอ้โฮ
โอ้พิษณุโลกใช่ไหม
ดังนั้น ต้องติดตามถ้าปีนี้กลับไม่ทันซื้อปีหน้าเลย
ครับ
เออ
เพราะว่าจะราคาถูก
ดูแม่สอดบ้านผมไหม แม่สอดบ้านผมมา 8,200 แล้วนะตอนเนี้ยไปกลับนะราคาไปกลับใช่
ไปกลับใช่ไหม นี่มันแข่งกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยพวกเราเนี่ยฮะพื้นที่ภาคเหนือนะ
นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาขิงกันนะ
เออว่าแบบ
8,200 บาท
6,000ก็ว่าแพงแล้วแม่สอดบอกโอ้โฮ8,000นี่พอคุณ
ใช่
ค่ะ
ป้างเล่าอะนึกถึงเคสตอนสิ้นปีที่เราเล่าเนาะสาวตรังจำได้ไหมเคส drama บอกว่าตอนนั้นจองตั๋วเครื่องบินกลับบ้านช่วงปีใหม่บอกโอ้โฮราคาเนี้ยมันเทียบเท่ากับไปเที่ยวต่างประเทศสาวตรังคนนี้ก็บอกว่างั้นไม่กลับบ้านแล้วปีใหม่เดี๋ยวจองล่วงหน้ากลับสงกรานต์ไปเลยอะดีใจด้วยนี่จองล่วงหน้ามาแล้ว
ครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาตั๋วเครื่องบินช่วงสงกรานต์ถ้าบินไปฮ่องกงไปกลับอยู่ที่ประมาณ
เออ
5,000 ปลายๆ 6,000 ต้นๆ
อืม
เท่าๆกับเดินทางในต่างจังหวัดบ้านเราเลยนะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะคะว่าวันนี้จะมีการเคาะออกมาแล้วก็จะมีแนวทางยังไงด้วยนะคะ